ลองก็เต็มตัว
เอามันไม่อยู่กับลิงนี่
ลิงบ้านผมเนี่ย
โอ้ยสามเอ้ยพี่อาร์ตมาหลังยังแต่งตัวเซ็ตก่อนมึงอีก
เออเว้ย
ครับโอ้เห็นกันนานแล้วเนาะอยู่ไหน
ไปก่อนรถ
มาฟิตๆเลย
มาอาร์ต
ไปรถ
งานกันไหน
ขี้เกียจมีด้วย
เขามาทีหลังมาแล้วเขาแต่งตัวเซ็ตก่อน
เฮ้ยอย่าไปสนใจมัน
โอ้ย
อะไรสนใจอะไรมัน
มึงจะเอ็กซ์เซเอาอะไรมา
เอาบอลตก
ทุกหลงมั่งบอลเอาหมุนดูก่อนเนาะเอาพ่อเอามวยพ่อเลยมาเร็ว
เอาหมุน
ให้พ่อเลย
เอ้า
ดูแค่ยืนแกยังยืนดู
ไป
โอเค
ไป
เนี่ยสองคนแล้วล่ะสอง
ไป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 
เอาสูงไป พี่ก่อนเลย
เอาสูโอเคพัดมึงออกมาว่ะ
ไม่ได้ไหม
ได้สองจังหวะเบิ้ลได้
2 2 2 1 1 9อะไรนะพ่อ1 9 15
ห้ามเสีย
เสียถ้าเสียเสียนะเสียจริง
หนึ่ง
2
3
บอลอ่อนนะ
หนึ่ง
สาม
สี่
5
สวยว่ะ เออ
ได้
เออ โอ้ ง่ายสิเตะสิเตะ โอ้โห
หนึ่ง
เกินไปสอง
สี่
5
หก
เฮ้ย
สวยสวยบุ๊กทำดีน้องอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ไป
สองเฮ้ย การ
เดี๋ยวให้สามสอน
ไปเกิน
เดี๋ยวเร็วน้องเร็ว
ไม่ใช่ง่ายเลยนะ
เดี๋ยวให้สามสอน อาจารย์ทุกเขาจะได้เตะเป็นนะลิง
เฮ้ยทะเลาะดาบอยู่เสียเลยเว้ย
พวกวอลเล่เขาไม่มีเลยลิง
ไม่ได้ถอดฮอตหน่อย
หนึ่ง
เกงในนี่ สอง
3
แต่ว่าไม่ได้เรียนนานในการสองบอก
6
เออ
แปด
เก้า
สุดเลยอะ
มีว่าด้วย
เอ้ย
ข้อเท้าไม่ได้ดีว่ะ ถ้าล็อกเอาไม่อยู่เลย
เนี่ย
ดีครับผม
เดินมามีการเฮ้ยไปเขาก่อนแล้วค่อยยกมือ มึงแบบไหนวะเนี่ย
โอ้เสียอบตหนองคูด้วยเฮ้ยหนองคูมีอบตด้วยนี่วะ
มาสวัสดีครับผู้หลักผู้ใหญ่ยังมาสวัสดีครับผู้หลักผู้ใหญ่ยัง
ใส่งบด้วย
ฮะ
มึงเดินมือมึงไม่มีไงวะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เต็มวงไม่หวัดดีเลย
มี วันนี้ตอนเสร็จไง
หนองคูมีอบตด้วยนี่
ฮะ
หนองคูอะ
อะไรนะ
ไปเลยโอ๊ตบุ๊ก
1 2 3
สี่
5 6
ไม่ได้ตั้งใจไม่ตั้งใจ
3 3
เดี๋ยวพยายามเดียว
ไอ้เดียว
ไม่ตั้งใจปะ
เฮ้ย
2
เออเออ
สาม
อู้สี
อะไรมาทีหลังรีบอีกแก
อะไร
โอ้โหใส่เสื้อ
เดี๋ยววันจันทร์
รองแชมป์โอ้ใส่เสื้อแชมป์
ถึงศุกร์จะมีครู
มาเล่นนี่เขา
ลองเอาใส่เสื้อ
สาวมาวิ่ง
ทั้งเรียกไม่ว่าเนี่ย
มีครูสาวมาวิ่งกับนักเรียนเขาวิ่ง
ฮะ
ครับ
มาเล่นนี่
จูบจีบเลย
ทั้งเรียกไม่ว่า
เขาเปลี่ยนพอแหละ
จีบได้
เหรอ
ก็เลย
สอง
สาม สี่
เจ
เฮ้ย็
ด
ห้า
เฮ้ย สวยว่ะ เออ
เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว
ทีที่สองไหนสาม
โอ้ยลั่นลั่นมาลั่นนะ คิด
ยาว
พี่นิก้ามาไหมวันนี้
ว่าจะไปหายสาม
ยังนิ่งไม่พอหนึ่ง
แก
สาม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ได้
สามทีแล้ว
สามทีแล้ว
อ่ะเอ๊บหนึ่ง
สอง
สาม วัดยาก
เล่น
หก
เจ็ด
แปด
จับ10
อุ้ย สอง
สาม
สี่
5
เย้
ประเดิมสามมาประเดิม
วันเหรอ เอาไหวไหมถ้าไม่ไหวไม่ต้องม้วนไหว
นั่นไงพี่เบน
โดดตบ 10 ทีลูกโดดตบเอาโดดตบเอาโดดตบเอา
ไหมไม่ไหวก็โดดตบเอา โดดตบเอาไม่ไหวโดดตบเอา
แต่ไม่มี
เอาโดดตบเอา
เข็มหรอก
แล้วแต่ตัวเองจะกระโดด
10ที 10ทีโดดตบ10ที
แล้วเดี๋ยวมาละซิลิก้าของพี่อ่ะ
เอามีเข็มแล้วเรามีที่สูบเนี่ย
ผมไม่มีเข็มเลย
อ่อนนี่วะ
มีสูบเนี่ย
มีจะเข็มไง
อ๋อเอาเข็มเข็ม
เงาแล้ว
เฮ้ยมีไหมเลย มึงมีประโยชน์ตรงนี้แหละ
ซื้อเข็มน้อยๆมา
ดิวไปเอาสูบไป
เดี๋ยวผมสอนกางเกงให้
เข็มเล็กก็เอาได้เลยเข็มเล็กก็เอานะ
อ่ะเดี๋ยวเล่นก่อนก็ได้
ไปเอาสูบมา
เอาไปเอาที่ 1
เราก็เล่นมา
สอง
3
สี่
โอ้โห
เฮ้ยเหยียบใส่เลยอ่ะ
ใช่ป่ะโอ้ยกสวยแล้วจ่าไปช่วยอ่ะ
เหยียบใส่เลยอ่ะ
ยกสวยแล้วจ่าต้องช่วยเลย
ยอดสามยกจริงๆแล้ว
โอเคโอเคเยี่ยม
ยกแล้วมันเหยียบแข้งหักทำไง
รอเข็มจากไอ้ที่เลย
เหยียบแข้งหักละตายเลย
รอเข็มจากไอ้เลย สองอุ้ย
โอ้โห
สามสี่
ห้า
หก
เฮ้ย
เฮ้ย
ท่ายากท่ายากท่ายาก
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเสื้อตีอีกแล้วเอาเสื้อ
มันใช่
เอา
ตีอีกแล้ว
ไปดอกหนึ่ง
ไอ้กี้ไปเกือบแล้วนั่น
เสื้อตีอีกแล้ว
เตะยังไม่ขอโทษเอ้ยเตะยังไม่เคลียร์เลยนะเรื่องนี้
เสื้อตีอีก
ขอโทษ
สูบก่อนไหมเนี่ยสูบก่อนนะ
เอาเสียตีทีนึงด้วยอ๋อได้เล่นนะ
ขอโทษขอโทษ
มึงเอาไปดูไป
ไม่
ได้เล่นเลย
ไอ้ดอกฟาดเนี่ย
ถือไปสูบเลยถือไปสูบ
แสบเลยอ่ะ
คือไอ้จะรอดขาผมไง
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ
ขอโทษพี่ชาย
มันไม่เกี่ยวกันครับเกมฟุตบอลมันไม่มีเขาลอกคงลอกขาเขาไม่ว่ากันหรอก
เนาะ เนาะ
เมื่อกี้เนาะพี่ดูว่า มันเข่าบอลดูเลยมันเข่าแบบนี้เลยเมื่อกี้
เออ
เปิด
โดนป๊อกดอกแรกดอกแรกยังไม่เคลียร์มันตีอีกแสบอีกที่นี่ไปนี่
ไม่ กะว่าเอา
ไอ้ว่ายืนอย่างนี้
กะว่า
เออใช่
ไม่กะว่า
จ้าหลินไอ้ลอยไหว
วันเนี้ย
เอาหนึ่งก่อน
เล่นลิงเส้นอะไรเนี่ยมีเคลียร์ประเด็นกันเลยแต่เราอะ มาแห่อภัยกันคนเรา
ขอโทษพี่ชาย
จันออส จันออสฝากทีนึง
ขอโทษ
ฝากทีนึง
ไม่มีมิตรแท้ในสนามครับ
โอ้อะไรอ่ะ
ในเมื่อเราอยู่คน ฝั่งตรงข้ามเราคือศัตรูกัน
เออ
พี่ชายเนาะ
ไม่มีครับไม่มี
เนาะเนาะเนาะ
ผมไม่เคยมีน้องน้องผมมีคนเดียว
เนาะ เนาะพี่ชาย พี่ชาย
ได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ดิเนาะ
ใครสูบเออสูบเนี่ย ทำเป็นป่ะเนี่ยต้องสามท่านี้
ทำอะไรไว้น่ะ
ถ้าอันนั้นต้องหาสามแล้วเลยออกคู่กันนั่นแหละสามก็เลย
จ๋าไม่ได้มัน บอกมันอะไรนะพี่จ๋ามันจริงมัน
ซิงอยู่
สิงมาแล้วเหรอ
ทำไม่ได้ มันทำท่านี้ไม่ได้พ่อ
นั่นนี่
ถ้าจริงทำท่านี้ไม่ได้
ได้แล้ว
เอาบอลลง
นี่ไง
ทานไหนดีกว่า
ดูด
ไม่อยู่มาไม่หรอ
ดูดบอลในขนาดนี้ดูดอย่างอื่นจะขนาดไหน
เหรียญเป็นอาทิตย์เพิ่นมาสู่บอลกัน
เฮ้ย
โอ้ลองอุ้ยเนี่ยอย่าอุ้ย
โอ้ยครั้งเลยเว้ย
มันยิงเต็ม
เอายังไงเดี๋ยวเอาไงเดี๋ยวเอาไงเดี๋ยวเอาไงเนี่ย
มันส่งมาที่เท้าเลยนะว่าไม่ได้เนี่ย
เอาไม่เอาดี
แล้วหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
มันส่งรองเท้าเลยเนี่ย
เออนั่นน่ะอุตส่าห์เฮ็ดให้หลง
ปุ่มมันยาวหรือว่า
เดี๋ยวอะไรเนี่ย จูนสมองอะจูนสมองหน่อย
พ่อหลอกอ่ะเมื่อกี้พ่อหลอกอ่ะ
ปุ่มติดพื้น
เออ
หนึ่ง
เฮ้ย
นู่นนู่นมีคนแล้วมีคน มีคน
เฮ้ย
จับได้
เฮ้ย
อ้าว
ลั่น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 
เออสาม
จะรอดอย่างเดียวเลย
ลั่นลั่น ลั่นลั่น
พี่ชาย
สอง
ว้าว
สาม
เหลือมเนี่ย
สี่
โอ้
นี่ปกติไม่เคยผ่าเนี่ยผ่าแล้วเอาใหญ่เลยนะ ผ่าแล้วผ่าใหญ่เลย
พอชอบพอชอบ
อย่าปล่อยรถมานะ
เลยมาวะแค่ม้วนหน้ากลัวอะไรวะเลย
ไม่ใช่ หนึ่ง
เรียกสามยังไม่มาอีก
หนึ่ง
ใจเย็น
สอง
เดี๋ยว
เจ็ด โอ้
ว่าจะให้เดี๋ยวหน่อยเปลี่ยนเยอะเลย
รอก่อน ศิริกัต
หนึ่ง
สอง แม่งเบาชิบหาย
หนึ่งเฮ้ย รีบรีบรีบ
หนึ่ง
เฮ้ย ได้อีกทีนึงอยู่อีกทีนึงอยู่ ต่อ
หก
เฮ้ยเดี๋ยว
ตาย
สมรองเท้าเลยมึง หมดเลย
สอง
เฮ้ย
3 4 5
แปด
เต็มเต็ม
กเอาเลยกเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
คิดว่า
ตลอดกันไปนู่นนะ
รอบไม่จะผ่านไม่ได้รับได้ไม่ได้
เออรอด รอดมาเอาผมไหมนี่
อะไรนะไม่มีมิตรแท้ในสนาม
ไม่มีมิตรแท้ในสนามอ่ะ
สามมาช่วยหน่อย
ใจหายเลย
เออไม่มีมิตรแท้ ไม่มี
มัดเชือกก่อน
สอง
อืม
เบาวิว
หนึ่ง
เอาเยอะสอง
โอ้ย
หนึ่ง ยูโอ้ย
เอ็ด จับบอลยังไงวะเนี่ยไปทำอะไรมาวะเนี่ย
ไอ้นางเอาบอลมีบอลลูกหนึ่งไหมเนี่ย พาพี่เดียวไปจับบอล ไปเฟิร์สบอลทัดบอลก่อนอึ๊บ
ใครโทรมา
ตอนนั้นมันมีบอลอยู่นะลูกหนึ่ง
สอง
เออ
โอ้ทางเมื่อกี้นี่มันทางเลย
เอาลูกฟุตซอลหน่อย
ลูกซอง
ไอ้หนูมีลูกฟุตซอลอยู่นะลูก
ไม่ให้เข้ามาเล่นด้วยเลยหาประสบการณ์เร็ว
นะ
หาประสบการณ์เลย
กัด ในสองตัวเนี้ยนี่
เล่นบอล
เฮ้ย
นี่ลูกบอลมาเล่นอยู่
เอามาเคาะก่อนก็ได้บอลอยู่
ลูกยังไม่แข็งลูก
นอน
ตรงนั้น
ยังไม่แข็ง
นอนเดิน
เอามาเตะรอ
เอาแต่รอดอกบอลเล่น
ไปโม่ไป
เปิดกู
หายใจเบาๆทีหายใจเบาๆอย่าหายใจดัง
สอง
สามโอ้ย
เฮ้ย
โอ้
นิดหน่อยเดียว
โอ้ยวัดหน่อยโซ่ย
ง่างง่างมา
กูไม่กล้าเดี๋ยวว่าหน่อย
ง่างแบบปั้มเลยอ่ะ
นี่ไง
การชิปเลย
คอยดูนะคำว่ายาก
นี่ว่ะ มีปัก
ได้
ไปยังหนึ่ง
สอง
โอ้ยเฮ้ยออกแล้ว
พี่ยืนอยู่นี่มึงเตะไปนู่นใครก็เคยหนึ่ง
โอ้ย
เฮ้ย
ได้อยู่
สี่
ห้า
หกโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เก้า
10
โอ้
เฮ้ย
เดี๋ยว
มึงหลอกใครมึง
ไม่ได้
พ่ออยู่ดิมึงไม่หลอกใครอยู่
ไอ้บอลในวัน
ไม่ยาวเลยนั่นแหละ
อะไรยังไง
เฮ้ย โอ้ยคนหนึ่งกำลังหันซ้ายหันขวา
พร้อมไหมพร้อม
โอ้ย
นอนอยู่บนเตียง
พร้อม
คิว เก้า 11โอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
ตายแล้วตายแล้ว สอง ได้
โอ้
เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
ไม่ดีแล้วผมไม่ได้
ยังขายไปจับ
โอ้นึกว่าจะมาเลยอย่างแรงเลยเมื่อกี้นี่โอ้หนึ่ง
โอ้
กูฮา ตายรอบนี่แหละเอากูฮากูฮา
เว้ย สุดยอดเลยว่ะ
เป็น หนึ่ง
โอ้
เดี๋ยวช้าเดี๋ยวช้า
พี่ฮะ
กล้าบอกอาจารย์นี่มึงต้อง
ของผม
ให้ก็ให้แม่
มึงใจเย็นดิ มึงอย่าใจร้อน
ให้ก็ให้นอกวงเลย ถ้าดีปล่อยไปซะ
พิษอีกกู
ให้ก็ให้นอกวง
เอามันเอาได้อยู่เมื่อกี้
ไปเยอะแยะ
พร้อมเองพร้อมว่ะ พร้อมว่ะ
บ่
ตายแล้วทำไมวันนี้
จอมรอก่อน
อะไรอะบุญอะไรอะ
ลิงมันง่ายแท้
บุญอะไรอะ
โอ้ยไอ้คู่นี้บ่อยรอ
ไม่นะว่า
ทำไม
ก่อนเขย่า
ผมให้
ลิงวันนี้
คู่นี้
ไกล
กระจอกจังเลย
ก่อนต้อง
คุณก็ใช้เทคนิคของคุณดี
ได้คุณต้องมีเทคนิคเล่น
หนึ่ง
สอง
เออ
สาม
เออ
เอ้
เอ้ย
ย
อะไรของมึงเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหมบุ๊ก
หนึ่ง
อะไรหนึ่งสอง
โอ้โห
โอ้
เฮ้
เฮ้
ย ว่าเนี่ยมันร้องอะไรจับเอง
ย
เฮ้ยพ่อลูกกระดอนอ่ะพ่อลูกกระดอน พ่อลูกกระดอน
เข้ามาก่อน
อะไรเข้าไปก่อนมา
เฮ้ย
ตอนแรกจะเอาแล้วพ่อยึกก็เลยยุด
เอากระตะขอก็ยื่นมาไง
ไปถึงขนาดนั้นเป็นรับเองเลย
มันจะจำกันดิ
ลอยเลยเขาไม่กิน
กักกักอย่างน้อย
โอ้โหให้ได้ปืนเลยเนี่ย
เอา ไปนู่นไอ้นู่น
หนึ่ง
สี่
อู้ยไม่ไรเว้ย
เน็ต
ห้า เจ็ด
เยี่ยม
เจ๊
แปด
โอ้
ออกแล้วออกแล้ว
นิดเดียวเอง
ศอกเดียวไม่เอาหรอก้
โอ เอานิดเดียวเอาใช่ไหมกันอ่ะ
อย่า
ศอกเดียวไม่เอาหรอก
อะไรอ๋อ
ขายังอยู่ขาข้างหนึ่งเลย
หนึ่ง
สอง สาม
ได้
ห้าเฮ้ย อะไรวะ
ข้ามมา
เดี๋ยว
หนึ่ง
โอ้ยหวานเจี๊ยบเลยพี่เอาหาที่เก่ง
หนึ่งสาม ผ่าไงเจ้าผ่า
หนึ่ง
โอ้ย
อุ้ย
โอ้
เฮ้ย
ย
มันไวมันไว อาจารย์
อุ้ยเฮ้ย
โอ้โห เออสองเลยนะ
ไม่ได้ฝ่าอะไรเลย จะบอกเฮ้ยเฮ้ยอะไรล่ะ
ไปเพื่อพี่โกงไง
ไม่โกงหรอกไม่เคยโกงใคร
โอ้โห
เออจานโอ๊ตบอมหน่อยจานโอ๊ตยังไม่ได้บอม
ไม่เคยมีมิตรแท้ในสนามนะอย่าลืม
เด็กนักเรียนในไม่ละหมาดไปไหนหมดเนี่ย
ที่ไม่เคยมีมิตรแท้ในสนาม
เปิดเลยละ
หนึ่ง
โอ้
เฮ้ย
รวมอะไรเงี้ย เด็ด
ยาแนว
โอ้โห
โอ้ไปยืนดูไง
เอาอะไรพ่อจะตีท่านเลย
หนึ่ง
สาม
โอ้สวยว่ะ
เฮ้ย
ได้
เจ็ด
โอ้
ไปไปไป
ได้
จับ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  ไม่จับอ่ะ กับคนต่างบอลเก่ง
จานโดนอีกแล้วจานโดนอีกแล้ว
แล้ว
โอ้บูเป้
ไอเดียดีเดียลูกเบาไป
ถ้าให้เขาไม่ดีก็จะโดนอย่างนี้แหละ
หนึ่ง
สอง
เดี๋ยวสามเยี่ยม
จะไปทางไหนเลย แกก็รีบถอยกระโดดไปไหนดู
ถอย
อันนี้ก็รีบไป
ถอยไม่ดิเนี่ยไม่ได้ไปไกลนี่ สอง
สาม สามอีกแล้ว
จะกล้วยไห่มืดเลยดิจะไปทางไหน
พร้อมที่จะเล่น ช่อง
สี่
เฮ้ย ไม่เอาอ่ะตัวนี้เหรอ
สามไล่ชุดเฮ้ยวันนี้เฮ้ย
ไล่
สามสิบว่ะ
ไล่ ไล่แบบตกใจอ่ะ
บุบบับบุบบับ
เออมาพยองเมื่อกี้นี่
สอง
โอ้ ไปไป ได้ถูกอะไรแรง
เฮ้ยนายจะบ่นฉันไม่ได้นะ
เอาโอ้ลืมไปมาใส่เสื้อน้องครู
ไม่พร้อมใช่ไหมเดี๋ยว
นายบ่นฉันไม่ได้
ไม่พร้อมใช่ไหม
ได้แล้ว
ให้เด็กเขาดู
เขาก็มีอบตคือมีกีฬาอบตว่ะ
เอาไอ้ดิวไง
เขาไม่มีที่จัดอบตไม่มีที่จัด
ไอ้ดิวอยู่น้องครูเขาเลยลืมจัก
เขาไม่มีที่จัด
บอล
สนามไม่มี
รอบสาม
เออ
โอ้พี่โอ๊ตพี่เอาถูกคู่ด้วย
โอ้
เวรกรรมกูแล้ว
จริงไหมนะไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อผู้เล่นไม่เชื่อ
คู่นี้ได้เล่นคู่นี้ได้ลุ้น
ไปนู่น
ได้เล่นได้ลุ้น
มั่นใจในเพื่อนร่วมทีม
ไม่มีมีเทสในสนาม
โอ้โห
อุตส่าห์จะได้รุ่นปล่อยทำไมข้างขาเลยพ่อ
เห็นเจนี่เสียปุ๊บอยู่แล้วเดี๋ยว
ถ้าขยับเราจงอย่ายุด อย่าสุด
สอง
สามโอ้
ง่ายโพด
เฮ้ย
สอง
ห้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้
เดี๋ยว
อย่าฟ้าบาด ได้
โอ้โห
นี่เป็นยังไง
เฮ้ยเลยยกสวยนะเมื่อกี้ ไปไหนอ่ะ
เอ้า
หนึ่ง
เฮ้ย
สอง เยี่ยม
สี่ สวย แปด
เอ็ด
สอง
สาม
สี่
ไม่อื้อแล้วไม่อื้อ
เอาโยนหาทำไม อีก5 นาที
ขอเท่าไหร่ พอบอสขอเท่าไหร่
เฮ้ยพ่อบอสไม่ขอ
เอาเขาบอกเขาถามมือไม่พูดอ่ะ
พวก
พูดยังไงเหนื่อยอยู่หายใจหัว
หายใจอยู่
พูดแล้วบอกว่าพูดทำไมหายใจอยู่
ครับ ก็พูดถึงงบประหยัด มันก็เสาสำเร็จ บอก คันเป็น จัง
โอ้
อยากได้แบบ
ย
ไอ้เสารอมันก็สิแพงขึ้นแน่
ไปวิ่งตามพ่อบอสทำไม
มันก็พูดถึงเสารอดีกว่ากันครับ แต่ว่าแล้ว
เฮ้ย สวยว่ะ
บ่ครับบ่ คันเฮาเฮ็ดดีๆ คันเฮาเฮ็ดดีๆมันก็ดีคือกันเบิดล่ะครับนอกจากเฮ็ดบ่ดี
โอ้ บุกเลย
หนึ่ง สอง
สวย
บ่
เออ
หมาไม่โดนหมาไม่โดน
เอาเพิ่นถมแล้วก็เฮ็ดเลยครับ
พอไม่สุดเล่นไม่สุดแบบนี้ไม่สุด
เพิ่นตอกเสาเข็มครับ พูดถึงคันเฮาขุดไปถึงดินเดิมครับ
สอง
เฮา
ขาตายเลย อะไรมองใคร ขาตายเลย มีมองไง
เสาเข็ม6 เมตร
เนี่ยทำไมให้อยู่คนเดียวเนี่ยตรงเนี้ยต้องอยู่หลายคน
เอาเสาเข็มนี่ให้บริษัทเอามาตอก
นับเป็นเลยนะเมื่อกี้นะรู้แหละมันนับเอาเลย
โอ้ ยืนมองบอล ไม่ได้ดอก
ใช่เลยรุดปากว่า หนึ่งเท่านั้นแหละ
ใครก็ได้นะแถวนั้น
ล่วง
เอาใครคนหนึ่ง
ใครก็ได้
ตอกเสาเข็มครับ
เว้ยเอาคนหนึ่ง
นั่นดิ
หนึ่งปุ๊บนี่ล่วง
ใครก็ได้แถวนั้นน่ะ
ตอบแมวมา
โอ้ยอย่าว่ามาขวานะกลัวไกลเลย
จ่ายไม่กี่เลยนะจ่าย
ก็แล้วแต่ไอ้เสาเข็มเจ้าของบ้านออกเองนะครับประมาณ50,000ที่ต้น
ห้า หก เอา
โอ้
เจ็ด
โอ้ย
ได้
ครับแต่ว่าคันเป็นเสาสำเร็จ
นิ่งๆโอ้
บ่ได้ตอกเลยครับ
อะไร
นับแล้วไม่โดนเนี่ย
โอ้
นับแล้วไม่โดนไง
กลับไปขุดไปฮอดดินเดิมบ่สุดหรอก
เฮ้
เฮ้ย
ย
พอบอสเหรียญแล้วพอบอสอ่ะ
หนึ่ง
เกือบได้ลอยลอย
สาม
บ่ครับ
กลางอะไรนานแท้
มันจะเอียง
เอาละลูกพี่กับลูกน้องได้ไฟกันแล้วทีนี้
ไอ้สาวอะไรน้องลูก
ไปถึงดินเดิม
หนึ่ง
สอง
ครับฮอดดินเดิมจักเมตรครับ
สี่
ไปไปช่วยเขาหน่อยที่ยืนนานละดีเอเนี่ย
กำลังมองขาอยู่
ดีเอยังไม่เข้าลูกทีเลยที
เฮ้ย
หนึ่ง สาม สี่
ได้
ห้า
ได้
หก
เก้า
เฮ้ย
10
เฮ้ย
สอง สาม
เฮ้ย
สี่
ห้า
เฮ้ย
เกือบลุ้นแล้วเมื่อกี้
เฮ้ย
อาจารย์มาร์ติเนสมา
ห้าเหรอ
โอ้เมื่อวานคิดถึงอาจารย์อาจารย์ไม่มีใครยืนหลังผมได้ยืนหลังเมื่อวานเนี่ย
ไปงานศพที่นางรองครับ
ได้ยืนหลังเมื่อวานเนี่ย
แม่นแม่นครับ
ส่วนมากที่ตก
อะไรว่าดึงสอง
เพราะว่าดู YouTube มาใช่ไหม
กินไอ้บอยขี่รถไง
สองดอกนี่
เฮ้ย
มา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 
ยัง
มามาอาจารย์นะ
หนึ่ง
เข้าไหม
ลองเล่นก่อนเถอะ มา
สวัสดีครับ
อาจารย์มา
ตามมาที่นิด
จำหน่อย
สี่เฮ้ย
เชื่อ
เมาอย่างเงี้ยกีฬาเนี่ย
ป๋าเปิดสวยป๋าเปิดสวย
เฮ้ยเด็กๆยกอี้มาให้หน่อยแล้วเหมือนเดิม
มัว ไปยกโต๊ะยาวน่ะ
โต๊ะยาวอ่ะ
นั่นน่ะ
เฮ้ยเอาสั้นดีกว่ายิงง่ายดิ
โอ้ยาวเลยยากตรงฝั่งนี้ ยิงใครก็ยิงเลย
เออพร้อมเปิด
ครับ
ดี
โอ้ โอ้บอส อะไร
เหมือนจะไม่เข้าก็จิ้มให้ไง
ไอ้ ซีเนก้าข้างนอกไปยกมาไปยกเก้าอี้มันเมื่อวานเนี่ยไป ซีเนก้ายก
จานยืนน่ะผมไรน่ะ
นั่นแหละปุ๊บปุ๊บมาเลย
เอายังเอายัง
ปุ๊บเออ
700,000 20% 140,000ครับ ที่เหลือก็จะเป็นหมวดต้องคุณเฉลี่ย
ได้เอา
แสนน้อยๆพี่
โอ้ย
แปด
เอ็ด
ไปไปไป
ไป
โดน
เดี๋ยวของกูจะขนาดไหน
แต่ว่างวดแรกงวดสองบ่ได้ใส่
เฮ้ยเฮ้ย
ได้อยู่บ้าเลยเหรอบ้าป่ะ
เอาลงทีมลงทีม
แป๊บนึงดิแป๊บนึงดิ
ขยับอีกนิดนึง
อ๋อนี่จะพาดิ
งานราคามันรวมกันเลย
ก็ถาม
เพราะว่ามันสัญญาคนละแบบ
เริ่ม
เอาครับ
ปั๊บ
เออ
โอ้
เอาหนึ่ง
นั่นแหละ
สาม
สวย
เจ็ด
เอาด้วย
เกือบแล้ว
ด้วย
เก้าด้วยเก้าด้วย เก้าครับพี่
มันหน้ากัน
หัวหน้าครับเก้าครับ
เก้าด้วย
ไหนก็เปิด
หนีเขาปูผายด้วย
ไหวก็บอก ไหวก็บอกนะ
มาตรฐานนั่นเนี่ย
เออเอา เดี๋ยวเพื่อน
เพื่อนเรา
กูไม่มีเพื่อนแบบมึง
ไปวิ่งไป
ไม่ได้แล้วเอาเท่แล้ว
ไอ้เหี้ยกูไม่เชื่อเลย เฮ้ย
บอกแล้ว
จะลอกกันซะแล้ว เอาไว้อยู่ใกล้เอาไว้
เฮ้ย
อยู่ใกล้
อย่าดู
เปิดเปิดเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สี่ มันทันไม่สวยเลยอ่ะโอ้โห
เสีย สาม
เฮ้ย
โอ้ยชีวิต
ไอ้เว้นเอาภาพนี้ไปลงเฟซหน่อยนะพวกนี้
โอ้
ไม่มีมิตรแท้ในสนาม
โอ้ยฝีมือเลย
วันละคืนเลยไปว่ามันมาเยอะ
โอ้ยชีวิต
เหมือนลูกซ้อมใช่ไหมเนี่ยสามบอก
เขาสามครั้ง
ดูสองจังหวะชัดเจนด้วยพี่
พอวัด
แต่ซ้ายแต่ซ้ายหลอกขวา
เอาคนที่ได้
ไอ้เหี้ยเอ้ยใครก็ได้ ใครก็ได้ที่ไม่ใช่สามอ่ะ
มันปลอม มันปลอมเร็วดิ
โอ้ยลูกซ้อมในสามบอก
เร็ว
โอ้
เดี๋ยวรอก่อน
พรุ่งนี้ต้อง พรุ่งนี้ไม่ได้ไปสอนนะนี่ต้องลาแล้วเดี๋ยวนี่นอนไม่หลับ
ไม่เขาเลิกกัน ดูบอลต่อใช่ไหม
ดูบอลก่อนวะ
พี่เอ
นี่เป็นของหาแหละ
พี่เอ
โอ้ชีวิต
อ้าวสวย
ดูพี่ออสเนี่ย
ดึงหนึ่งแต่หนึ่งต่อ
พอแล้ว
เนี่ยแล้วมีสเต็ปการตามด้วยนะ
สองนี่
มีสเต็ปมาแล้วก็ แล้วก็อ้อมตามนะ ไม่มี